กิจกรรมเริ่มต้นในช่วงเช้าด้วยการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นพระอาจารย์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นใจให้ใสสะอาด ก่อนจะเข้าสู่พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรกิ่งแก้ว มหาอุประ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปกรณ์เครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรนฤมล ลือชา มอสซิงเกอร์ และกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมฟังคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ทั้งยังได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตามประเพณีชาวพุทธค่ะ ภาคบ่ายเป็นการกล่าวคำขอขมาลาบรรพชาและอุปสมบทของอุบาสกพลวัฒน์ นาคลักษณ์ ซึ่งเป็นอุบาสกปฏิบัติหน้าที่รับบุญที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย จะเข้ารับการบรรพชาและอุปสมเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในช่วงวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2569 ซึ่งกลุ่มกัลยาณมิตรลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบอสตัน ต่างปลื้มปิติและอนุโมทนาบุญ กับอุบาสกพลวัฒน์ นาคลักษณ์ ที่จะได้บรรพชาและอุปสมบทในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเครื่องอัฐบริขาร นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรศิรินทร์ วงศ์วิทยาเวช และครอบครัว พร้อมกันนี้เจ้าภาพทุกคณะก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรม และกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ซึ่งแม้ว่าในเขตบอสตันจะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงนี้ แต่เหล่าสาธุชนยังคงแสดงพลังศรัทธา เดินทางมาร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง สะท้อนถึงบทบาทของวัดพระธรรมกายบอสตัน ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในต่างแดนอย่างแท้จริงค่ะ